อ๋อกิจกรรมเนี่ยมีความน่าสนใจมากนะครับ ก็จะมีนิทรรศการต่างๆนะครับในที่เป็นซึ่งเป็นพระราชกรณียกิจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ด้านดินและน้ำนะครับ ในวันดินโลกเทคโนโลยีวัฒนกรรมนวัตกรรมนะครับ การบริหารจัดการดินและน้ำนะครับเกษตรอินทรีย์ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
ก็นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นพระราชกรณียกิจนะครับ แล้วก็แปลง
อืม
สาธิตปลูกฟักทองบัตเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งใหม่ๆนะครับ
อา ค่ะ
ข้าวโพดหวานอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็มีการเสวนาระดับชาติด้วยนะครับนานาชาตินะครับ
อืม ค่ะ
มาร่วมกันเสวนาและถกปัญหาในเรื่องของดินกับปราชญ์หมอดินนะครับ ในฐานเรียนรู้ต่างๆ แล้วก็มีกิจกรรมประกวดแข่งขันนะครับ
อืม
อาทิการประกวดวาดภาพจากดินนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ
การประกวดวาดภาพจากดินนะครับ แข่งขันตอบปัญหาชิงรางวัล แข่งขันทำอาหารจากสมุนไพรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรม DIY ต่างๆ อาทิงานศิลป์ทำจากดิน เพ้นกระถางทำผ้ามัดย้อม ซึ่งเป็น สิ่งที่ บ่งบอกถึงทั้งวัฒนธรรมประเพณีและอะไรที่มันสามารถที่จะ ทำร่วมกับการอนุรักษ์ดินของ เราได้นะครับ และมีการโชว์แสดงของเยาวชนนะครับ
อืม
จัดแสดงว่าวไทย
ค่ะ
ก็ยามเย็นก็มีการมีดนตรีในสวนของพ่อนะครับท่ามกลางธรรมชาติจริงๆนะครับ
ค่ะ
ธรรมชาติที่แสนสบายเลยนะครับ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้มีกิจกรรมเดินเทรลเพื่อสุขภาพนะครับ
อืม ค่ะ
เช็คอินถ่ายรูปสวยๆ ไว้ลงโซเชียลท่ามกลางทุ่งปอเรืองนะครับ แล้วก็ทุ่งคอสมอส
ค่ะ
และทารากอน
อา
แล้วมีการชิมช็อปนะครับ อาหารที่ผลิตจากดินที่ปลอดภัยด้วยครับ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
จากดินที่ปลอดภัยนะครับ แล้วมีคุณ เป็นสินค้าที่มีคุณภาพกว่า100 ล้านนะครับจึงอยากเชิญชวนทุกท่านมาหาความรู้เรื่องดิน
อืม
ดูงานศิลปะช็อปชิมนะครับ อาหารดีๆนะครับ100 กว่าร้านนะครับ ทานอาหารปลอดภัย นะครับ ถ่ายรูปเก๋ๆตามสไตล์นะครับ ในวันดินของโลกปี 2566 นะครับ ที่
ค่ะ
ศูนย์ศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ค่ะ
จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ครับเนี่ยในงานและก็สถานที่ครับผม
อาค่ะ